มีเหตุความไม่สงบเกิดขึ้น วันนี้ผมพร้อมด้วยทางท่านรองผู้ว่าทางท่านผู้แทนของหน่วยเฉพาะกิจยะลาหน่วยเฉพาะกิจยะลาที่สิบเอ็ด แล้วท่านผู้แทนของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาและท่านผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลานะครับได้มาพบปะกับพี่น้องภาคประชาชนนั้นได้แก่สมาชิกพสปช ของอำเภอเมืองยะลาแล้วก็ทางสมาชิกชุมชนเข้มแข็งตลอดจนสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนแล้วก็พี่น้องทหารตำรวจที่มีหน้าที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในเขตเทศบาลนครยะลาเนี่ยเชิญมาพบกันที่หน้าสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองยะลาเพื่อที่จะพูดทบทวนถึงมาตรการในการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องที่เข้ามาทำการซื้อขายหรือมาเฉลิมฉลองในช่วงเทศกาลฮารีรายออีดิฟิตรีในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับให้ได้มีความปลอดภัย มาตรการต่างๆที่เราทบทวนวันนี้ตั้งแต่การเข้าไปดูแลในพื้นที่จุดเฝ้าระวังซึ่งมีคนเข้ามาจับจ่ายใช้ จับจ่ายซื้ออาหารหรือเข้ามาเที่ยวกันจำนวนมากๆเนี่ยเป็นจุดที่เราต้องดูแลเป็นพิเศษรวมทั้งเครื่องไม้เครื่องมือในการเฝ้าระวังไม่ว่าจะเป็น กล้อง ซี ซี ที วี หรือเครื่อง มือในการดับเพลิง วิทยุสื่อสารต่างๆเหล่านี้วันนี้เรามีการมาทบทวนมาพูดคุยกันมาทำความเข้าใจกันขณะเดียวกันเนี่ยทางจังหวัดก็มอบของ เครื่องอาหารหรือว่าเครื่องดื่มเพื่อที่จะใช้ในการบำรุงร่างกายหรือบำรุงกำลังในช่วงการปฏิบัติงานในเวลาค่ำคืนด้วยครับวันนี้ครับ